เสื้อของเราขายดิบขายดีนะครับตอนนี้ คนขายขายแทบไม่ทันนะครับ ท่านสินธรรมมโนขันธ์ เนี่ยคือคุณใส่เอ็มซื้อใส่ double S ไปได้นี่สงสัยอยู่ได้เลย
เขาเรียกว่าคนน้อย
ซื้อ
ซื้อให้หลานซื้อให้หลาน
โอ้ซื้อให้หลานบอกซื้อตัวน้อยแท้
double S นะเขาเรียกว่าไส้น้อย
ไซส์เล็กไซส์เล็กก็มี
ไส้เล็กเมียน้อย
นะ มันจังสั้นเดียว
ซื้อเสือมาซื้อแต่เบอร์น้อย
อยู่ซื้อเลย มันติงเลย
ขอประกาศนะครับเสื้อเรามีจำหน่ายทุกจุดคัดกรองโควิดนะครับ และหน้ากองบริการของเราก็มีนะครับ ตอนนี้รีบจองด่วนนะครับเนื่องจากว่าจำนวนก็จำกัดอยู่นะครับเพราะว่าเราเป็นรูปแบบบริษัท จังว่าจำกัดบอกกันว่าหจก.สสิพานิชหจก.สสิพานิชร่วมสนับสนุนมาอีก
ไปแล้ว
ถูกแล้วครับท่าน
3,000 บาท 3,000 บาทนะครับ
เทพรุเฉียดฟ้าซุ้มเกตสิริ รีบด้วยนะครับรีบด้วย
เฉียดฟ้า ซุ้มเกตศิริ 2นะครับ
บ้านแรกก็ทำเวลาไป คุณครูวิทยา
736.37 วินาทีนะครับบ้างแรกมาดูว่าบ้างนี้นะครับ
เป็นยังไงค่ายเดียวกันนะครับกับบ้างแรก กลางสมบูรณ์นะครับกลางสมบูรณ์ มาดูว่าเวลาจะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นำไปแล้วไม่มีใครทำลายสถิติได้ โนเนมบั้งไฟศิลปะ 2520
ปลา โอ้
สูงสุดไว้ 939.19 วินาทีนะครับ
บังมาเลยวะใช่งาม ใช่งามอ่ะ
ราคาคูณของบ้างที่ขึ้นไปบอกว่าจะขอคืน365 บาท มันถึงจะหมด เอาต่อไปเลยครับเทพบุรพาสอง
เทพบุรพา 2นะครับเข้าลานจุดเลยนะครับ
ประกาศ
ใช้งามเพิ่งลงครับ
เจ้าของรถโตโยต้า ทะเบียนกไก่ขอไข่9842มุกดาหาร กรุณาเลื่อนรถของท่านเดี๋ยวนี้ด้วยนะครับ
คุณใช้งามใช้งาม
เจ้าของรถโตโยต้าทะเบียนกไก่ขอไข่9842มุกดาหาร รถของท่าน จอดขวางถนนอยู่นะครับขอให้ไปย้าย
บางยังไม่ลงเลยนะครับดู
รถของท่านด้วยมีรถข้างในจะออกนะครับ
ครับสำหรับข้อมูลของบั้งไฟเทพบุรพา ลำดับที่ 27
อันนี้ก็นิ่งเลย นี่ก็นิ่ง นี่ก็นิ่งเลยนี่ นี่ก็นิ่งเลยนี่
เออแม้นบางนี้ก็นิ้ง
เทพบุรพา
สงสัยตรงที่ลมมันยัง
ความยาวของบั้ง
เออลมยังถึงนะ
3 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้ว
อันนี้ก็คอยลงคอยลง
ความยาว
ไปแล้ว คนละผู้พุนละ
9 เมตร
ละผู้พุนละนั่นน่ะ ถ้าที่ลง
น่ะ ยังเห็นอยู่เลย
ร่ม 5 เมตร สูตรยิงปลาซิว